ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ลูกปืนล้อหลังกันครับ ก็ เป็นลูกปืนล้อหลังของ โตโยต้านะครับโตโยต้าอันติสนะครับ ตัวโฉมหน้าแบน ตัวหน้าแบนนะครับ หน้าแบน ตั้งแต่ปี 08 จนถึง ปี 12ส่วนปี 14 น่าจะเป็นหน้าแหลมนะฮะ อย่ามองข้ามครับลูกปืนล้อหลัง อันตรายนะครับ ถ้าลูกปืนแตก ก็ เราต้องเช็คดูนะครับ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ถอดล้อออกมาเช็คดูนะครับ ว่า ลูกปืนล้อเราไปได้ยัง หรือถ้าอยู่ในรถเราก็หมุนล้อนะครับ หมุนล้อว่ามันดังไหมเนี่ยหมุนล้อรถยนต์เนี่ย ยกไม่แรงขึ้นแล้วหมุนดูว่ามันเริ่มฝืดมันเริ่มดังหรือยัง ถ้ามันเริ่มก็ให้ทำการ เปลี่ยนนะครับ เช็ค เปลี่ยนกันได้เลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้พอดีเรามีเวลาถอดเรามาถอดดูกันเลยครับ ลูกปืนล้อหลัง ถอดออกมาจากล้อรถแล้วครับ อันนี้จานเบรกนะครับ ลูกปืนล้อหลังก็จะเป็นลักษณะครับครอบกับไอ้ จาน เบรกนะครับ เราเคาะออกมาดูเลยครับ ถอดออกมาเลยครับ ส่วนประกอบก็มีอย่างนี้ฮะฝาครอบจานเบรก ตัวนี้ครับ ลูกปืนล้อหลัง พอดีตัวนี้ผมถอดออกมาครับ ผมเปลี่ยนน็อต ไอตัวล้อเนี่ยไอตัวขันล้อเนี่ย พอดีมันขาดเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยหัวน็อตขาด ก็เลยถอดออกมาเปลี่ยนครับ ถอดก็คือตอกไอตัวที่ขาดนะครับ ตอกออกเลย แล้วก็ใส่ตัวใหม่แล้วก็ตอกเข้าไปให้มันแน่นเนี่ย รุ่นนี้จะมีห้าตัวนะครับ ตัวนี้มันเริ่ม มันก็ลูกปืนเนี่ยไม่ดังครับ แต่เราหมุนดูแล้วมันก็ฝืดประมาณ แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ เช็คดูนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยครับว่ามันเป็นยังไง เราก็สามารถซ่อมบำรุงมันได้ครับ ก่อนอื่นเราต้องถอด มันจะมีฝาครอบอยู่ครับ ฝาครอบลูกปืนข้างในจะมีแกนลูกปืนอยู่นะครับเราแกะดูเลยครับข้างในมันเป็นยังไง หรือดูเลยครับ ถ้าหรือมันเสียเราก็เปลี่ยนใหม่ไม่ซีเรียสครับ แต่ตัวนี้ผมใช้งานได้อยู่ ค่อยๆตอกนะครับ ตอกสลับไปเรื่อยๆ โอเคออกแล้วครับ นี่ฝาครอบมันนะครับ ตัวนี้ยี่ห้ออะไร โกโยไทยแลนด์เป็นของไทยแลนด์ น่าจะผลิตของประเทศไทยครับ ปึ๊บ นี่ครับข้างใน หมุนให้ดูเลยครับ ปึ๊บ ลูกปืนอยู่ข้างในครับมองเห็นไหม สังเกตนะครับเห็นไหมลูกปืน โอ้ย ตอนนี้จระบีแห้งแล้วครับ ปกติ ข้างในมันต้องมีจระบีหล่อเลี้ยงนะฮะหล่อลื่นเนี่ยแห้งแล้ว จระบีเริ่มดำแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเราแกะออกมาเราก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเนี่ย เราทำยังไงเราก็บำรุงรักษาครับ ถ้ามีจระบีอัดลูกปืนครับ ก็สามารถเอามาเติมได้ครับเติมเข้าไป เพื่อจะให้ทำการหล่อเลี้ยงหล่อลื่นใช้งานไปได้อีกยาวเลยครับก็ ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่เราไม่มีเราก็ใช้ จระบีตัวนี้แหละ ถ้าเรายังไม่มีถ้า มีจระบีประเภทที่แบบอัดลูกปืนเนี้ยโดยเฉพาะของรุ่นมันอ่ะก็สามารถซื้อมาอัดได้ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ตัวนี้สำรองไปก่อนในไหนเราก็แกะมาดูแล้วเนาะเดี๋ยวผมทำการบำรุงรักษาเลยครับ อัดให้เต็มเลยครับ อย่าไปเสียดายนะ ถ้ามีเวลาว่างเราก็รื้อออกมาครับรื้อออกมาซ่อมบำรุง อย่าปล่อยให้มัน แตกนะครับ ลูกปืนแตกจะอันตรายครับบางทีล้อหลุดได้นะฮะ ถ้าเรามีเวลาเราก็บำรุงรักษามันครับเนี่ยอัดให้เต็มเลยครับเอาจระบีอัดเข้าไปเลยครับ เป็นการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ ถ้ามันแตก ก็ไม่สามารถ อัด ได้แล้วครับ ก็คือต้องซื้อใหม่เปลี่ยนนะครับ ลูกปืนล้อหลังนี่ตัวหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ผมอัดให้หมดเลย ลองหมุนดูครับ อย่างน้อยมันก็ได้ ตัวนี้ไปหล่อลื่นครับ ลูกปืนก็จะหมุน แน่น ดีขึ้น ยืดอายุการใช้งานไปได้อีกนะครับ บ้องใหม่ไปเลย อัดเข้าไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลยครับ หมุนเลยครับ มันจะดูดเข้าไปแล้ว ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ ทำการปิดฝา ไว้เหมือนเดิมเลยครับ อัดเข้าไปเลย โหใส่ จระบีไปหล่อลื่นแล้วหมุนลื่นดีเลยครับเนี่ย ใช้ไปได้อีกยาวครับคราวนี้ เมื่อกี้ถอดออกมาแห้งเลยครับ แข็งแล้วครับลูกปืนเริ่มเหนียวแล้วครับ เริ่มเป็นรอยไหม้แล้ว ก็คิดว่าวิ่งไปอีกไม่กี่กิโล คงลูกปืนแตกครับ โอเคครับนี่ก็คือ เป็นการอัด จระบีนะครับอัดล้อลูกปืนหลัง ส่วนมากทุกคนไม่รู้ครับอย่ามองข้ามนะบางคนก็รอให้มันแตกแล้วเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเรามีเทคนิคหรือมี วิธีประยุกต์ใช้งานเราก็สามารถมาทำให้อายุการใช้งานมันเพิ่มไปอีกครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบคลิปนี้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปถ้าเรามีคลิปดีๆอะไรมาเสนอเราก็จะ ลงให้พวกเพื่อนๆได้ดูกันครับ ลูกปืนล้อรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับบาง Honda หรือ Toyota Mazda อาจจะคล้ายๆกันครับรักษาการรักษาและบำรุงก็คล้ายๆกัน ก็ลองไปศึกษาดูนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ